สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวันประกาศผล final เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าใครเป็น 9 คนที่ได้เดบิวต์กับทางรายการนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่หลายๆคนค่อนข้างที่จะพูดถึงเนี่ยก็น่าจะเป็นกรณีของเสี่ยวถิงนะคะ ผู้เข้าแข่งขันทีมจีน ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยค่อนข้างลุ้นมากๆเลยนะคะ ว่าเธอเนี่ยจะสามารถติด top 9 ไปแล้วก็ได้เดบิวต์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนวันนี้เนี่ยที่มีการเปิดรายการมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแบบว่าบอกว่า 2 คนที่มีโอกาสชิงใน top 9 เนี่ยชิงอันดับที่ 9 เนี่ยมีใครบ้างนะคะ ทางรายการเนี่ยก็ได้เปิดเป็นภาพของเสี่ยวถิงแล้วก็ฮิคารุขึ้นมานะคะ เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ค่อนข้างตกใจนะคะ ไม่คิดว่าอันดับของเสี่ยวถิงเนี่ยจะตกมามากขนาดนี้นะคะ แล้วก็ในการประกาศผลที่ผ่านมาเนี่ยเสี่ยวถิงนะคะ มักจะอยู่ในอันดับที่ 1 ตลอด หรือว่าอยู่ในอันดับที่สูงๆมาตลอดนะคะ แต่ว่าก็มีเพียงการประกาศผลด่วนครั้งล่าสุดนะคะ ที่ตอนนั้นเนี่ยคะแนนของเธอนะคะ ตกลงไปถึงอันดับที่ 16 นะคะ หรือว่าเป็นอันดับที่ค่อนข้างเกือบสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเสี่ยวถิง ก็สร้างความตกใจให้หลายๆคนพอสมควรนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนอยากให้เธอเดบิวต์นะคะ แล้วก็มองว่าเธอเนี่ยอาจจะอยู่ในอันดับที่ 1 แล้วก็ได้เป็น center ของวงเลยก็ว่าได้นะคะ แล้ววันนี้เองนะคะ การประกาศผลเนี่ยนะคะ เธอนะคะก็ได้ชิงอันดับที่ 9 เนี่ยนะคะ โดยมี 3 คนนะคะที่ทางรายการเนี่ยประกาศออกมาก็คือมีเสี่ยวถิงนะคะ มายา แล้วก็ซูยอนนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างลุ้น เพราะว่าอย่างประกาศผลล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ซูยอนกับมายาเนี่ยถือว่าติดใน top 9 นะคะ แต่ว่าเสี่ยวถิงเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 16 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เหมือนแบบว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าใน 3 คนนี้เนี่ยใครที่จะสามารถครองอันดับที่ 9 ไปได้นะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังมีแบบว่าลุ้นอยากให้เสี่ยวถิงเนี่ยเป็น 1 ใน 9 คน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอันดับที่1ถึง8เนี่ยก็ยังไม่มีทีมจีนเลยนะคะ มีเพียงเกาหลีกับญี่ปุ่นเท่านั้น หลายๆคนก็แบบว่าแอบหวังว่าอยากให้เสี่ยวถิงเนี่ยเป็นทีมจีน1ใน line up เดบิวต์นะคะ เหมือนว่าให้ไปสร้างสีสันแล้วก็อยากให้มีครบทุกทีมประมาณนี้นะคะ แล้วพอผลโหวตออกมานะคะ ก็เสี่ยวถิงเธอก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็อยู่ในอันดับที่ 9 ไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็กดดันมากพอสมควรนะคะ อย่างน้อยเธอก็สามารถขึ้นสู่อันดับที่ 9 ได้นะคะ แล้วก็ติด top 9 ที่ได้เดบิวต์ไปด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนที่แบบผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรนะคะ จากคนที่อยู่ในอันดับที่ 1 เนี่ยเราเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยเธอก็แบบมีความกดดันอยู่อย่างหนึ่งด้วย การที่อยู่ในอันดับที่ 1 มาหลายสัปดาห์เนี่ยเธอก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็คงจะกดดันอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ว่าพอมีการประกาศผลด่วนล่าสุดเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 16 เนี่ยถือว่าตกไกลมาก ๆ เลยนะคะ จาก 1 ไป 16 ซึ่ง 16 ในตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอันดับที่ค่อนข้างที่จะเกือบสุดท้ายนะคะ แฟน ๆ ของเสี่ยวถิงเองเนี่ยก็ค่อนข้างตกใจนะคะ แล้วหลาย ๆ คนเนี่ยก็มองว่าเสี่ยวถิงเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน line up เดบิวต์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ๆ เพราะว่าเธอเป็นคนที่แบบว่าครบเครื่องนะคะ มากความสามารถ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเธอมีความ visual แล้วก็เหมาะกับตำแหน่งมาก ๆ เลยนะคะทำให้แฟน ๆ ของเสี่ยวถิงเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างโหวต อย่างที่บอกนะคะว่าเสี่ยวถิงเนี่ยเธอเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้แข่งขันทีมจีนก็จะมีแฟนอินเตอร์ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเธอเนี่ยนะคะก็แบบว่ามีลุ้นอยู่พอสมควรอย่างเราเนี่ยก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าเธอเนี่ยจะสามารถเข้าสู่ top 9 ได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้เธอก็สามารถกลับเข้าสู่ top 9 ได้นะคะ แม้ว่าอันดับของเธอเนี่ยก็จะถือว่าตกไปไกลพอสมควรนะคะ ขึ้นสู่ จากคนที่อยู่ที่ 1 นะคะมาเกือบอันดับสุดท้าย แล้วก็กลับขึ้นสู่อันดับที่ 9 นะคะ ก็แบบว่าเป็นคนที่คะแนนน่าจะเป็นคนที่มีคะแนนพลิกผันมากที่สุดในรายการเลยก็ว่าได้นะคะ แบบว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยนะคะสำหรับคะแนนของเสี่ยวถิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เธอก็อยู่ใน line up เดบิวต์แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้เธอนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้วง Kep1er ด้วยนะคะสำหรับสาวๆที่ได้เดบิวต์ทั้ง 9 คนนะคะสำหรับใครที่ติดตามรายการมานะคะ ก็น่าจะมีความผูกพันแล้วก็ชื่นชอบพวกเธอกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ